มักหลายคันว่าของฟรี
จังว่าย่างมาหลายจะได้กินฟรีซั่น
เออย่างมาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าร้าน ถ้าได้กินฟรี ถ้าได้กินฟรีแก้วหนึ่งละยาแก้วสองแก้วสาม เที่ยสามเที่ยสี่ก็มี
แม่นอีหลีล่ะ
ฝันไป
อัน เอามื้อคืนฝันเห็นบักอัน
ผู้ใด
บักลวงแหม บักลูนแหม
บักลู บักตลกลูนบ่
เออ มันขึ้นเวทีเฮาพะนะ
ว่ามันคิดฮอดเจ้าบ่
บ่เคยคิดจักเทื่อแหม
เออ
ฝันว่ามันขึ้นมาเนี่ย มันถือแคนมาพร้อมว่าซั่น
เออ
มันย่างขึ้นมันบ่เหลียวนะเบิ่งหน้าผู้ใด
เออ
มันหันหลังใส่หมู่นั่น ย่างไปอัน อยู่กลางเวที หันบ่ มันก้มหน้าแล้วก็หันหลังใส่แหม ก็เลยฝันจังซั่น
คิดฮอดมันบ่ บ่แม่นเจ้าคิดฮอดมันบ่
อันจักบ่ฮู้จักบ่
<laughs>
เจ้าคงอยากขึ้นเอา บ่ทันได้เลขอยู่
เออ เดี๋ยวจักหน่อยเลขจังสิได้เห็นบ่
แม่น
รอแป๊บแล้วพี่น้อง ใกล้ๆ มื้อแล้วสิบอกดอก เดี๋ยวอาจารย์บึง อาจารย์บึงฝันก่อน
เพราะว่าอัน มันมื้อวานนี่ อันเพิ่นกำลังสิเขียนให้ หูเมียก่อน
นี่
เออ
โอ้ย มึงน่ะไปเขียนมันกินกาแฟไว้นี่ล่ะ ก็เลยหูเมือ บัดนี้บ่ต้องกินกาแฟ กินยานอนหลับ มันจังบ่หูเมีย
จัก
เอากินหลายๆ เออย่างมาได้กินของฟรีเป็นงาม บัดนี้คันย่างมาบ่ให้กินกัน แนมหน้าเป็นตะลิโตนคือหยังนี่ ก็เลยได้เพิ่นกิน